วัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันนะคะวันนี้ เราจะมาตีสาลี่กันนะคะคุณผู้ชม สาลี่นะคะ สาลี่ถั่วแดงค่ะ สาลี่กาแฟถั่วแดงนะคะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อยู่บ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ <laughs> วันนี้สีเหลืองนะคะ สดใสค่ะ ทำให้สดใสหน่อย เคร่งเครียดค่ะ บรรยากาศเคร่งเครียด ไปไหนก็ไม่ได้นะคะ ต้องอยู่กับบ้านค่ะ อยู่กับบ้านก็ทำอาหารกินเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สะอาดและปลอดภัยค่ะ เราทำกินเองนะคะ วันนี้ตีสาลี่นะคะ วันนี้ไข่ค่ะ น้ำตาลนะคะ ไข่วันนี้เราเลือกไข่ไก่มานะคะ เดี๋ยวเราจะกดกล้องลงสักนิดนะคะ ให้เห็นเครื่องตีของเรานะคะ สักครู่นะคะ ไข่ไก่นะคะ เราเลือกไข่ไก่มานะคะ อัตราส่วนวันนี้4ฟองนะคะ 4ฟองนะคะ ไข่ไก่ ขยับเข้ามาใกล้ๆนิดหนึ่งจะได้เห็นชัดๆ ไข่ไก่4ฟองนะคะ แล้วก็น้ำตาล 250 กรัมนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะ น้ำตาลลงไปนะคะ 250 กรัม ไข่ไก่4ฟอง ตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันก่อนนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ 2ช้อนนะคะ 2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่าๆต้องเป็นน้ำต้มสุกนะคะ แล้วก็มะนาว2ช้อนค่ะ ตีนะคะ วันนี้ไข่แดงดีนะคะ สวยค่ะ ตีสัก 3-4 นาทีก็พอนะคะ หอมไหมคะคุณผู้ชม ตอนนี้น้ำตาลกับแป้งตอนนี้น้ำตาลกับไข่นะคะ ของเราก็จะผสมกันนะคะ มันก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ หอมน้ำตาลกับหอมไข่นะคะ นะคะ ขึ้นแล้วค่ะ ฟูแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตีสักนิดหนึ่ง จากนั้นเราจะค่อยใส่แป้งลงไปนะคะ ตะล่อมใส่แป้งสาลีนะคะ เราจะมาทำต้อง เอาไปร่อนก่อนนะคะ เพื่อให้แป้งก็แตกตัวค่ะ เพื่อให้ตะล่อมลงไปนะคะ ใส่ทีละน้อยนะคะ แล้วก็ตีไปค่ะ เราก็ให้แป้งกับน้ำตาลไข่นะคะ ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เนียนค่ะ จากนั้นเราจะใส่กาแฟนะคะ กาแฟนี้ก็1ช้อนชานะคะ ผสมกับน้ำ1ช้อนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ สำเร็จแล้วนะคะ เราก็ตีสำเร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชม นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวมาพบกันนะคะ ตอนนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สาลี่ของเราตีเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวพบกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เราชอบนะคะ คนติดตามเรานะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ